ส่อวุ่น พิธาไม่แจ้งถือหุ้นบริษัทครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์ในรายการบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.หลังจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ได้มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 ประเด็นที่สังคมเฝ้าจับตามองมาโดยตลอดนั่นก็คือในรายการบัญชีทรัพย์สินหนี้สินนั้นจะมีการระบุถึงการถือครองหุ้น ITV 42,000 หุ้นหรือไม่ และแม้ว่ารายการบัญชีทรัพย์สินหนี้สินดังกล่าวจะมีการแจ้งเรื่องการถือครองหุ้น ITV เอาไว้แล้ว แต่เรื่องวุ่นดูว่าจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะการถือครองหุ้นของบริษัทในครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้มีการระบุเอาไว้ในการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.เรื่องนี้มีที่มาที่ไปและรายละเอียดอย่างไร ฐานเศรษฐกิจจะเล่าให้ฟังค่ะ วันที่ 5 กรกฎาคม 2566 เป็นวันที่ปปช.ได้มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ สิ่งที่สังคมเฝ้าจับตาดูนั่นก็คือรายละเอียดของการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินก็ปรากฏชัดเจนนะคะว่านายพิธาได้แจ้งต่อปปช.ว่าตนเองถือครองหุ้น ITV จำนวน 42,000 หุ้นในฐานะของผู้จัดการมรดกค่ะ โดยรายละเอียดของการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเนื่องจากการพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 ปรากฏมีทรัพย์สินทั้งสิ้น 85,023,720 บาท 18 สตางค์ และมีหนี้สิน 20,740,176 บาท 2 สตางค์ โดยนายพิธาได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินว่ามีรายได้เป็นเงินเดือนอยู่ที่ 1,362,720 บาท รายได้จากการขายทรัพย์สินเป็นคอนโดในปี 2563 จำนวน 13,673,506 บาท ขายรถ 2 คันในปี 2565 อีกจำนวน 936,000 บาท และมีรายได้จากการขายหนังสือ 431,712 บาทค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในรายการประกอบด้วยค่าอุปโภคบริโภค 2,400,000 บาท ค่าเบี้ยประกัน 80,973 บาท 4 สตางค์ มีค่าท่องเที่ยว 100,000 บาท เงินบริจาค 5,193,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นอยู่ที่ 3,879,223 บาท 4 สตางค์ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรที่ประกอบไปด้วยค่าอุปโภคบริโภค 120,000 บาท ค่าเบี้ยประกัน 28,985 บาท 48 สตางค์ ค่าเล่าเรียน 413,000 บาท รวมทั้งสิ้น 561,985 บาท 48 สตางค์ค่ะ ซึ่งในรายละเอียดของการถือครองหุ้น ITV นั้น ได้ระบุว่า ถือครองหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชน 42,000 หุ้น มูลค่า 44,100 บาท และยังมีบริษัทอื่นๆอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีจำกัดมหาชน 880 หุ้น 41 บาท 50 สตางค์ โดยหมายเหตุค่ะว่า ผู้ยื่นในฐานะผู้จัดการมรดก ตามคำสั่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ คดีหมายเลขแดงที่ 1860/2550 ได้รับมอบหมายจากทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ผู้ตาย ให้รับโอนหลักทรัพย์หุ้นนี้อันเป็นกองมรดกถือครองไว้แทนทายาทอื่น ซึ่งหากเปรียบเทียบบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของนายพิธาที่ได้ยื่นล่าสุดกับปปช.เอาไว้ เนื่องจากการพ้นตำแหน่งเนี่ยนะคะ ก็จะได้เห็นว่านายพิธารวยลดลงค่ะ หรือว่ามีทรัพย์สินเนี่ยลดลงกว่าครั้งก่อนหน้าที่เคยได้ยื่นเอาไว้ประมาณ 41 ล้าน3แสนกว่าบาทด้วยกันค่ะ ซึ่งแม้รายละเอียดของการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินจะออกมาตามที่ปรากฏในข่าวเป็นที่เรียบร้อย แต่ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่จบเรื่องแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะนอกจากการตีความในเรื่องการถือครองหุ้น ITV ที่ปรากฏชัดเจนค่ะว่าคุณพิธาได้มีการถือครองหุ้นนั้นอยู่ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ฐานเศรษฐกิจได้ไปกางดูรายละเอียดของการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอย่างละเอียดละออแล้วพบว่าคุณพิธาอาจจะไม่ได้ยื่นในรายละเอียดการถือครองหุ้นธุรกิจครอบครัวบางรายการค่ะ ซึ่งรายละเอียดที่คุณพิธาไม่ได้ยื่นเอาไว้ในรายการบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน นั่นก็คือการถือหุ้นถึง 1,000 หุ้นในบริษัทพรพนาพลัสจำกัด ซึ่งนี่เป็นบริษัทของครอบครัวลิ้มเจริญรัตน์ด้วยค่ะ การตรวจสอบของฐานเศรษฐกิจพบค่ะว่าการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อาจไม่ถูกต้องครบถ้วน เนื่องจากรายละเอียดประกอบรายการเงินลงทุน 65 รายการที่นายพิธายื่นต่อปปช.ไม่พบนะคะว่าได้มีการยื่นการถือหุ้นในบริษัทพรพนาพลัสจำกัด ซึ่งมีชื่อนายพิธาเป็นผู้ถือหุ้นลำดับที่ 3 จำนวน 1,000 หุ้น หุ้นละ 100 บาท รวมเป็นเงิน 100,000 บาทค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าในแบบอบจ. 5 ได้ระบุการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/2566 เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2566 มีชื่อนายพิธาถือหุ้นในบริษัทพรพนาพลัสจำกัดจำนวน 1,000 หุ้น เลขที่หมายเลขหุ้น 02001-03 3000 ลงวันที่ 9 มกราคม 2550 ค่ะ ซึ่งบริษัทพรพนาพลัสจำกัดนี้มีผู้ถือหุ้นรวมทั้งสิ้น 6 คน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนในตระกูลลิ้มเจริญรัตน์ทั้งนั้นเลยนะคะ รายชื่อผู้ถือหุ้นบริษัทพรพนาพลัสจำกัด ประกอบด้วย นางอัญชลี ลิ้มเจริญรัตน์ นางเปล่งศรี ลิ้มเจริญรัตน์ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ นายบรรลือ ลิ้มเจริญรัตน์ นายภาสิน ลิ้มเจริญรัตน์ และนายแสง ลิ้มเจริญรัตน์ ทั้งนี้ค่ะ นายพิธาเองได้มีการขอยื่นขยายเวลาในเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งหมายความว่าจะไปสิ้นสุดในวันที่ 23 กรกฎาคมค่ะ ในระหว่างนี้จึงอาจจะมีการยื่นรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้ และรวมไปถึงกรณีที่ปปช.อาจจะมีการเรียกขอเอกสารเพิ่มเติมในการยืนยันรายละเอียด ซึ่งได้ยื่นมาในรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องจับตาดูกันต่อนะคะว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องวุ่นกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่ค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง และกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ